ครับเช้านี้นะครับ เรามาทานหน่อไม้ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ผมก็เอามาผัด กระเทียมใส่ไข่นะครับไผ่บงหวานผัดกระเทียมใส่ไข่ อร่อยครับปกติไผ่บงหวาน ทานสดได้นะครับ แต่นี่เพื่อเพิ่ม ความหอม นะครับก็ ไผ่บงหวานผัดกระเทียมใส่ไข่ อร่อยครับ หน่อไม้ไผ่บงหวาน ปกติก็จะทานดิบได้ แต่เราก็ อยากทาน นะครับแบบ ปรุง ก็เลยเอามาผัดไข่ ใส่กระเทียม ใส่เครื่องปรุงรส น้ำมันหอยครับ อร่อยกรอบ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง อันนี้ก็ มะรุม ครับ มะรุม ขูดเอาแต่เนื้อมะรุม และเมล็ด เอามาผัดพริกหมู อร่อยเหมือนเดิม เนื้อมะรุมขูดเอาเฉพาะเนื้อ แล้วก็เมล็ด ผัด พริก คั่วแห้งใส่ใบโหระพาอร่อยครับ อร่อย เช้านี้ก็ไม่ต้องทานข้าว ทานหน่อไม้ไผ่บงหวาน เพชรน้ำผึ้งครับ